วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนของวุฒิสภา ร่วมกับสสแล้วก็ภาคีเครือข่าย ได้จัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์การ ลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยนะครับ ผ่านเทศกาลสงกรานต์ โดยในวันนี้เราได้ พยายามเน้นให้เห็นว่าเทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีไทยที่เราจะต้องช่วยกันสืบสาน แต่ภายใต้การสืบสานประเพณีไทยต้องปลอดภัย และก็นำไปสู่การลดอุบัติเหตุนะครับ พยายามเน้นเรื่องของการเล่นน้ำการสาดน้ำจะต้องไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ในการซิ่ง แล้วก็ต้องไม่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งหมดนั้นเนี่ยมาจาก ข้อมูลที่พวกเราได้ช่วยกันทำงานมาตลอดทั้งปีว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น1 ใน 3ก็คือมาจากเรื่องของการเมาแล้วขับ หรือดื่มแล้วขับ กับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ถึง80%เพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้เราก็จะให้น้ำหนักไปถึงเรื่องของการ ซิ่งรถมอเตอร์ไซค์ก็หวังว่ากิจกรรมที่เรานำเสนอในวันนี้นั้นเนี่ย จะสะท้อนไปยังพี่น้องประชาชน แล้วก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนโดยรวมในการที่จะ ให้ความร่วมมือในการช่วยพวกเรารณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทย